สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจณีนะครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันพระนะครับ มา ทำบุญตักบาตรนะครับ ที่วัดป่าลานหินตัดนะครับ ยามเช้าๆนะครับเนี่ย ครับก็ขณะนี้ก็เวลา 7 นาฬิกานะครับ 7 โมงเช้า นะครับ ก็ น่าจะยัง ไม่ค่อยมีคนนะครับ พี่น้อง ญาติธรรมนะครับ ปู่ย่าตายายยังไม่มากันนะครับ เพราะว่ายังเช้าอยู่นะครับ
ก็ทรงสามารถ ได้ สีข้างทั้งสองของมัน
นี่นะครับก็
การกระทำได้ในชั้นต้นนี้
ข้าวปลาอาหารนะครับที่มา
ก็ทำความประหลาดใจให้แก่ทุกๆคนในการที่ม้าร้ายตัวนั้นยอมนิ่งให้ไม่กระดุกกระดิก
ตักบาตรเช้าวันนี้นะครับ
และซ้ำยังยินยอมให้เจ้าชายขึ้นบนหลังขี่ขับไปข้างหน้าถอยมาข้างหลังได้ตามที่พระองค์ทรงปรารถนาอีกด้วย นับว่าเป็นครั้งแรกที่มีคนเข้าไปใกล้มันได้อย่างนี้โดยไม่เกรงกลัวมัน ทั้งสามารถบังคับขับขี่มันโดยไม่ต้องมีการเฆี่ยนตีอีกด้วย
อันนี้ข้าวเหนียวนะครับ
แม้ม้าตัวนั้นก็จะต้องรู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง
ข้าวสารเหนียว
ในการกระทำเช่นนั้นของเจ้าชาย
เอาไว้หันเลย ดีละ
ซึ่งมันไม่เคยได้รับการกระทำอย่างนี้จากใครที่ไหนมาก่อนเลย
จ้า
มันจึงยอมให้เจ้าชายผู้ซึ่งไม่ทรงหวาดกลัวและทั้งไม่ทรงแสดงความทารุณต่อมันทรงขึ้นขี่มันได้ตามความประสงค์ ในที่สุดทุกคนได้ยอมรับว่าเจ้าชายสิทธัตถะได้เป็นนักขี่ม้าที่เชี่ยวชาญที่สุดของประเทศด้วยอีกประการหนึ่ง
กินได้แล้วเนาะนี่เนาะ แกดูอ่ะ
และเป็นผู้สมควรที่สุด
ฉันให้เยลองชิมดูแกนี่
ที่จะได้เป็นพระสวามีของเจ้าหญิงยโสธราผู้งามเลิศด้วย
ใส่นู่นเนาะคือแกชิมนู่นเนาะ ใส่โน่นคือแกชิมนู่นเนาะ
ทางฝ่ายพระเจ้าสุปพุทธะพระบิดาแห่งเจ้าหญิงยโสธราก็ได้ทรงเห็นพ้องในข้อนี้
มันบกแล้วเหลือจะคือแก้วเนาะ
ทรงยินยอมยกธิดาของพระองค์
ไป ไม่ใหญ่ชิมเลยแกให้แกชิมเลยนะ
ให้เป็นพระชายาของเจ้าชายหนุ่มผู้ซึ่งมีรูปร่างงดงาม
ไม่ใหญ่ นี
และแก่ร่งกล้าพระองค์นี้ด้วยความเต็มพระทัย
อยู่นี่ ชิมให้เบิ้ง
เจ้าชายสิทธัตถะ
เดี๋ยว
ได้ทรงสมรสกับพระนางยโสธราผู้เลอโฉม
แกชิมดูเลยนะ ฉันจะได้ตักใส่ไอ้นี่
ในท่ามกลางความชื่นชมยินดีอันใหญ่หลวง
ใครเอาใส่หนีได้เลยบ่ครับพี่
จ้าใส่แบบ
ของคนทุกหมู่เหล่า และได้เสด็จพร้อมด้วยพระนางไปประทับณปราสาทอันสร้างใหม่และงดงาม
ใส่ในจุ๊บใจฉันวะ
ซึ่งพระบิดารับสั่งให้สร้างขึ้นเพื่อคนทั้งคู่
มันจะได้ไร
จะได้แวดล้อมอยู่ด้วยความเบิกบานบันเทิงทุกอย่างทุกประการ เป็นตามที่คนหนุ่มสาวจะพึงบันเทิงได้
อันนี้สั่งแป้งมาไม่ใหญ่
ในบัดนี้พระเจ้าสุทโธทนะเริ่มทรงดีพระทัยว่าพระโอรสของพระองค์
หลอดไปไหนนะหลอด
จะไม่ทรงใฝ่ฝันถึงการสละบัลลังก์ออกไปผนวดเป็นนักบวชอีกต่อไป
ขับไปทางไหนลูกพี่เห็นบอก
แต่เพื่อให้เป็นที่แน่นอนยิ่งขึ้น
หลอดได้ไปถึงมาหวานเร็ว
ว่าความคิดนึกของเจ้าชายจะไม่น้อมไปในทางนั้นโดยเด็ดขาด พระราชาจึงรับสั่ง
ฉันมา
ไม่ให้ผู้ใดผู้หนึ่งในที่นั้นเอ่ยถึงสิ่งที่นำมาซึ่งความเศร้าสลดเช่นความแก่ความเจ็บหรือความตายเป็นต้น
มาจากเรียบร้อยจะต้มกินหมดหวาน หวาน หวานยัง
แม้แต่คำเดียว
ก็มีหวาน
คนที่ห้อมล้อมใกล้ชิดอยู่เหล่านั้นจะต้องรีบนำออกไปนอกบริเวณโดยทันที และจะไม่ยอมให้กลับเข้ามาอีกจนกว่าจะหายและสมบูรณ์ดังเดิม พระราชาทรงมีพระราชโองการอันเฉียบขาด มิให้ใครคนใดคนหนึ่งในที่นั้นแสดงอาการหรือนิมิตแห่งความอ่อนเพลียหรือเศร้าใจออกมาต่อพระพักตร์ของเจ้าชาย ทุกๆคนที่แวดล้อมเจ้าชายอยู่ต้องแสดงอาการรื่นเริงบันเทิงสดชื่นแจ่มใสจนตลอดทั้งวันทั้งคืน และในยามที่เป็นเวลาปรนนิบัติเต้นรำขับกล่อม จะต้องไม่แสดงอาการแห่งความเมื่อยล้าเหน็ดเหนื่อยออกมาให้ปรากฏ โดยสรุปแล้วพระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงพยายามจัดทำทุกสิ่งทุกอย่างไปในทำนองที่ว่าเจ้าชายจะไม่สามารถทราบหรือแม้แต่เพียงคาดคะเนได้ว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งอื่นใดนอกไปจากการยิ้มการหัวเราะและเกลื่อนไปด้วยความเป็นหนุ่มเป็นสาวเต็มไปด้วยความชื่นชมและเป็นสุขเท่านั้น เพื่อความมุ่งหวังของพระองค์เป็นไปสมบูรณ์ตามนั้นพระราชารับสั่งให้สร้างกำแพงสูงๆล้อมปราสาทและอุทยานของเจ้าชายไว้ และทรงบังคับอย่างเฉียบขาดแก่ผู้เฝ้าประตูทั้งหลายว่า เขาจะต้องไม่ยอมให้เจ้าชายเสด็จออกไปนอกกำแพงนี้ไม่ว่ากรณีใดๆโดยวิธีนี้ที่พระเจ้าสุทโธทนะได้ทรงคิดว่า
ให้พี่น้องนะครับญาติธรรมทุกท่านนะครับได้ฟัง
มันจะเป็นที่นอนใจได้ ว่าเจ้าชายจักไม่ได้พบเห็นสิ่งใด
ประวัตินะครับของพระพุทธเจ้านะครับ
นอกจากสภาพอันน่ารื่นรมของความเป็นหนุ่มเป็นสาวและความสวยความงาม จักไม่ได้ยินเสียงใดๆนอกจากเสียงแห่งความบันเทิงเริงรื่นของบทเพลงของการหัวเราะและจักทรงพอพระทัยในการที่จะเป็นอยู่ตามที่พระบิดาได้จัดสรรประทานให้ จักไม่ทรงปรารถนาในการออกบวชและทรงเสาะแสวงหาสิ่งอื่นใดให้มากไปกว่าการเป็นอยู่อย่างเจ้าชายผู้เป็นพระโอรสหัวแก้วหัวแหวนของพระบิดาเท่านั้น
ไปนานแล้วไหน ไปนานน่ะ
แวดล้อมพระโอรสของพระองค์สักเพียงใด และแม้ว่าความทุกข์ยากนานาประการจะได้ถูกเขาเกียดกันออกไปจนไม่มีทางที่เจ้าชายจะรู้สึกเป็นทุกข์ใจแม้แต่นิดหนึ่งก็ตาม เจ้าชายสิทธัตถะก็ยังทรงไม่รู้สึกเป็นสุขดังที่พระบิดาปรารถนาเอาไว้แม้แต่หน่อยเดียว พระองค์อยากจะทราบว่าอะไรอยู่นอกกำแพงซึ่งเขาไม่ยอมให้พระองค์เสด็จผ่านออกไปเลย เพื่อป้องกันมิให้พระโอรสมีความสนพระทัยต่อสิ่งที่อยู่นอกกำแพง พระราชาได้ทรงจัดงานเลี้ยงดูและงานรื่นเริงต่างๆขึ้นทุกชนิด แต่ก็เป็นการไร้ผลเช่นเคย เจ้าชายยิ่งทรงไม่พอพระทัยมากยิ่งขึ้นในการเป็นอยู่อย่างถูกปิดตายเช่นนั้น พระองค์ทรงประสงค์ใคร่จะเห็นโลกมากกว่าที่มันมีอยู่ภายในกำแพงของพระองค์ ทั้งที่การเป็นอยู่ภายในพระราชวังนั้นก็เต็มไปด้วยความรื่นเริงเป็นที่สุดแล้ว พระองค์ทรงปรารถนาที่จะทราบว่าคนที่มิใช่เป็นลูกเจ้าลูกนายนั้นเขาเป็นอยู่กันอย่างไร พระองค์ได้กราบทูลพระบิดาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าพระองค์จักไม่มีความสุขใจได้เลยถ้าหากว่ามิได้ออกไปเห็นสิ่งเหล่านั้น การล่วงมากระทั่งวันหนึ่งอันเป็นวันซึ่งพระราชาไม่สามารถจะทรงทนความรบเร้าของพระโอรสในการที่จะออกไปดูสิ่งต่างๆภายนอกกำแพงได้อีกต่อไปแล้วพระองค์ได้ตรัสว่าดีแล้วลูกเอ๋ย เจ้าควรจะออกไปเที่ยวภายนอกวังและดูประชาชนทั้งหลายว่าเขาเป็นอยู่กันอย่างไรแต่ต้องให้พ่อได้เตรียมสิ่งต่างๆให้พอเหมาะแก่การที่ลูกรักคนเดียวของพ่อจะไปดูเสียก่อน พระราชาได้รับสั่งให้แจ้งข่าวแก่ประชาชนทั้งปวงเพื่อทราบว่าพระโอรสของพระองค์จะเสด็จประพาสนครในวันที่กำหนดให้ และให้ทุกบ้านทุกเรือนประดับธงทิวและเครื่องแม้เพียงเล็กน้อยกลางถนน คนตาบอดคนง่อยเปลี้ยคนเจ็บป่วยชนิดใดๆก็ตามคนแก่คนโรคเรื้อนเหล่านี้ต้องไม่ออกมาสู่ถนนทุกสายในวันนั้นแต่จะต้องเก็บตัวปิดประตูอยู่ในเรือนตลอดเวลาที่เจ้าชายเสด็จผ่านมาคนหนุ่มแน่นคนแข็งแรงคนมีสุขภาพอนามัยคนที่มีแววร่าเริงเป็นสุขเท่านั้นที่จะออกมาทำการเฝ้าแหนต้อนรับเจ้าชายในการเสด็จประพาสนครใช่แต่เท่านั้นพระราชโองการยังมีอีกว่าในวันนั้นต้องไม่มีการหามศพไปสู่ป่าช้าเลยเป็นอันขาดไม่ว่ากรณีใดให้เก็บศพรอไว้จนกว่าจะถึงวันรุ่งขึ้น ประชาชนได้พากันกระทำตามที่พระราชามีพระบรมราชโองการทุกประการ ได้พากันกวาดถนนทุกสายและรดน้ำเพื่อระงับฝุ่น ได้ทาบ้านเรือนด้วยสีขาวประดับประดาให้สวยงามด้วยพวงดอกไม้และระย้าดอกไม้แขวนหน้าประตูบ้านช่องของตนของตน เขาได้แขวนแถบผ้าสีต่างๆตามต้นไม้สองข้างถนนที่เจ้าชายจะเสด็จผ่านไป โดยสรุปแล้วเขาได้พยายามทำทุกอย่างตามที่เขาเห็นว่าจะทำให้นครนี้ปรากฏแก่สายพระเนตรเจ้าชายราวกับว่าเป็นนครแห่งเทพยดาในแดนสวรรค์แทนที่จะเป็นโลกมนุษย์ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมแล้วเจ้าชายสิทธัตถะได้เสด็จออกจากวังประทับบนราชรถคันงามของพระองค์ เสด็จประพาสตามถนนสายต่างๆทอดพระเนตรทุกสิ่งทุกอย่างในที่ทุกแห่ง ซึ่งล้วนแต่มีใบหน้าอันยิ้มแย้มแจ่มใสของประชาชนคอยต้อนรับอยู่โดยทั่วไป ประชาราษฎร์ทั้งปวงต่างก็ดีอกดีใจ ที่ได้เห็นเจ้าชายเสด็จมาในท่ามกลางพวกเขา บางคนได้ยืนขึ้นและเปล่งเสียงพร้อมๆกันว่า ชัยโยความชนะจงมีแด่เจ้าชาย บางพวกก็ได้วิ่งนำไปข้างหน้าโรยดอกไม้บนหนทางที่ม้าของพระองค์จะลากราชรถผ่านไป ฝ่ายพระราชาเมื่อได้ทรงเห็นว่าประชาชนได้ทำตามพระประสงค์ของพระองค์อย่างเคร่งครัดเช่นนั้น ก็ทรงเบิกบานพระทัยเป็นอย่างยิ่ง และทรงดำริว่าการที่เจ้าชายได้เที่ยวดูนครและได้เห็นแต่สิ่งสวยงามรื่นเริงบันเทิงเสียบ้างเช่นนี้จักรู้สึกพอพระทัยและจักระงับความคิดอันวิตถารนั้นเสียได้โดยเด็ดขาดเป็นแน่ แต่ในที่สุดแผนการที่พระราชาได้ทรงวางไว้เป็นอย่างดีนั้นได้เกิดล้มเหลวขึ้นอย่างไม่น่าจะเป็นไปได้ ได้มีชายชราคนหนึ่ง มีผมขาวเต็มทั้งศีรษะ
อันนี้คือมา add ไลน์
มีแต่ผ้าคีริ้วพันกาย อย่างกระท่อนกระแท่น
add LINE
เดินขโยกขเยกออกมาจากบ้านหลังหนึ่งข้างถนน
add ไลน์ ไม่ อันนั้นก็ใช้แต่ว่าตัวนี้มันจะ
โดยไม่ทันที่จะมีผู้ใดเห็นและห้ามเสีย
ส่งเข้ามาตัวนี้โดยตรงเพราะว่าตัวนี้มันเป็น
ใบหน้าของแกเต็มไปด้วยจุดกระและรอยย่น
ลิงก์ตาอัน
ในตาแฉะและฝ้าฟาง ในปากไม่มีฟันแม้แต่ซี่เดียว เรือนร่างค่อมงอจนต้องใช้มือทั้งสองอันมีแต่หนังหุ้มกระดูกยันไม้เท้าไว้เพื่อไม่ให้ล้ม แกสู้พยายามพยุงกายเดินไปตามถนนอย่างไม่เอาใจใส่ต่อฝูงชนอื่นใด เท้าก็เดินปัดเป๋เปะปะไปพร้อมกับเสียงพึมพำอย่างอิดโรยขาดเป็นพ่วงๆออกมาจากปากอย่างซีดของแก แกกำลังเที่ยวร้องวอนขออาหารกินจากประชาชนที่ผ่านไปด้วยความหิวโหยถึงขนาดที่ว่า หากไม่ได้รับประทานอาหารสิ่งใดในวันนี้แล้วแกจะต้องถึงแก่ชีวิต
นี่ยังมัน
ทุกๆคนในที่นั้นมีความขึ้นเทียบตาแก่
มันก็วิ่งแล้วเนาะมันก็
ใช่
คนนี้เป็นอันมาก
เพราะแค่ขี้หูดัง
ในการบังอาจออกมาสู่ท้องถนน
บ่แม่นย้อนเราแค่ดุล่ะหลวงพี่
ในวันที่เจ้าชายเสด็จประพาสนครแต่การกระทำของคนเหล่านั้นเป็นไปไม่ทันท่วงที
มาแล้วเทียแล้วบ่ได้อันนั้นเป็นลมอันนี้ธรรมดาแต่ว่ายายม่วนนี่เราเป็นหลายโดนแล้ว
เจ้าชายสิทธัตถะ
เพิ่นบ่ได้มาเป็นเทียเด้นี่เพิ่นมาตลอด
ได้ทอดพระเนตรเห็นคนแก่คนนั้นเสียก่อนแล้ว
20 ปีนี่ลมเลยเด้
ฉันเป็นหมอเช้า เช้ามาลมออกหูอื้อจนรำคาญ
พระองค์ทรงสะดุ้ง ในการเห็นภาพคนแก่คนนั้น
เป็นไปเป็นมาแล้วก็จะเป็นคือกันอีกเด้อ
ซึ่งทรงรู้สึกว่าเป็นการยากที่จะกล่าวได้ว่า
ที่นี่เวลาแค่หูนี่ไม่ใช่เขาสมบัติเด้อ
เหมือนกับภาพของอะไร พระองค์ได้รับสั่งถามนายชนะ
มันบ่ได้ทำให้ขี้หูออกมา
สารถีคนโปรดของพระองค์
มันแห้งกระดังเข้าไป
ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆว่า
ที่มันโดนเขาหลอกมาเนี่ย
นั่นอะไร
มันเล็กน้อยแล้ว
ชนะ
แล้วที่เขาเป็นเหล็ก
มันต้องไม่ใช่คนแน่ๆ
อุดแม่นบ่
แมน
ทำไมมันจึงโค้งงอมากเช่นนั้นเล่า
บ่ฉันว่าแล้วยังเจ็บจ้ะ
ทำไมไม่เหยียดหลังให้ตรงๆ
บ่ค่อยๆเกี่ยวมา
เหมือนแกและฉันนี้
จัก บ่
ทำไมต้องสั่นเทิมอย่างนั้น
นี่ละแกเอาคันสมบัติ
หูบ่อันนี้หูง่ายๆดอกย่างเข้าไปมันก็ออกไปทางนั้นมันนี่มันก็
ทำไมผมของเขาจึงขาวโพลนอย่างประหลาด ไม่เหมือนผมของเรา
พวกขี้หูแห้งแต่พวกขี้หูเปียกนี่มันบ่เป็นหยัง
ตาของเขาเป็นอะไรไป ฟันของเขาอยู่ที่ไหน
แต่พวกขี้หูแห้งเป็น
คนบางคนเกิดมา
แหงมันเหลือมันหลายมันอัดเข้าไป
ก็มาเป็นอย่างนี้เลยหรือ
ไอ้
บอกฉันทีเถิดชนะ
แนวเกี่ยวหูอ่ะที่มันเป็นสแตนเลสเด้อ
ว่ามันหมายความว่าอย่างไรกัน
อย่าไปใช้ไอ้แนวสีเหลืองๆทองเหลือง
นายชนะได้กราบทูลถวายแก่เจ้าชายของตนว่า ทูลกระหม่อม
ฉันก็ใช้เหมือนกัน
บุคคลที่เป็นเช่นนี้เรียกกันว่าคนแก่หง่อม เขาไม่ได้เป็นเช่นนี้มาแต่กำเนิด
เลยได้ยินเสียงก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะรู้นะเขาก็รู้เรื่องตาคุณเปิ้ลได้ยินเลยลูกว่าเอาฉันก็ได้ยินนะว่าไม่ใหญ่เลย
เขาเกิดมาสู่โลกนี้เช่นเดียวกับคนทั้งหลายอื่น ในครั้งแรก เขาก็เป็นหนุ่ม
ฉันน่ะได้ยิน
ที่
ร่างกายตรง
แต่ใหญ่แล้วแต่ก่อน
ว่าน้ำในหูเรา
ผึ่งผายและแข็งแรง
บ่แม่นดอกว่ามีน้ำไหลออกมานำ
มีผมดำสนิท และดวงตาอันแจ่มใส
น้ำไหลออกน้ำหูเรานำบ่แม่นว่าเราแต่
แต่เมื่อเขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้นานเข้า
ไปหาหมอหมอว่ายังไง
เขาก็เป็นดังนี้
หมอเขา
ทูลกระหม่อม
ยาหมอ
อย่าไปเอาพระทัยใส่กับเขาเลยนั่นมันเรื่องของคนแก่ชราต่างหาก
บ่ต้องหยอดดอกเขาจะส่งไปท้องกล้องเจ้าก็ไปท้องโลด ไปหาหมอบ้านกวดนั่นเขาให้ยาฆ่าเชื้อวันนี้เขาว่าขันหูเราบ่เศร้า
หมายความว่าอะไรกันชนะ
ไปเอาใบส่งตัวน้ำเขาก็ส่งไปท้องกล้องบุรีรัมย์
เจ้าชายได้ตรัสถามต่อไป หมายความว่า
แต่เด้
นี่เป็นของธรรมดาอย่างนั้นหรือ
ลูกไผ่เขาว่าน่ะนะ แต่บัดนี้
เธอยืนยันถึงกับว่า
หนูก็บ่เศร้าดอกแต่ว่าบ่ทันได้ไป
ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้นานเข้าแล้ว
ส่งบ่ทันไปซองบ่ทันไปเอาใบส่งตัวน้ำเขา
จักต้องเป็นเช่นนั้นหรือ
บ่ทันได้ไปซอง
ต้องไม่ใช่แน่ๆฉันไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย
กระเซยบัดนี้ว่าแต่ไม่ใช่ท้องหูหนวกบัดนี้ไปเป็นยายม่วนหูหนวกได้บัดนั้น
ความแก่ง่อม นั่นอะไรกัน
ไม่ใช่ท้องเศร้าหนวกเด้บัดนั้นนี่
ทูลกระหม่อม
ฉันก็มาเป็นปีละ
ทุกๆคนในโลกเมื่อมีชีวิตนานเข้าแล้ว
ตอนเช้า
จักต้องเป็นเหมือนบุคคลคนนี้
อ๋อมันมาเป็นเทียฉันก็เป็น
โดยไม่มีทางหลีกเลี่ยงเลย
มันออกมาปุ๊บนี่มันสิอื้อไปเบิด
ยามไปบิณฑบาตตอนเช้า
ทุกคนเทียวหรือชนะ
รู้เรื่อง ลม
เธอด้วย
แต่อันนี้ยายม่วนเราเป็นตลอดนี่มันบ่แม่นแล้วมันต้องไปหา
ฉันด้วย พ่อของฉันด้วย ชายาของฉันด้วยเหรอ
คันมันสิ
เราทุกคนจักต้องเหมือนคนคนนี้ จักไม่มีฟัน จักมีผมสีขาวเหมือนนายคนนี้
ไปให้หมอเขา
จักต้องโค้งงอและสั่นเทิม
แน่นอนบ่ต้องมาอันนี้ดอกตรวจอย่างบ่ต้องไปขอยามาหยอดดอกเขาก็ให้คือเก่าเขาต้องส่งเจ้าไป
จักต้องใช้ไม้ยันกายเอาไว้ เมื่อต้องการจะเคลื่อนไหว แทนที่จะยืนได้ตรงๆ
หมอหูอยู่บุรีรัมย์คือเก่า
เหมือนนายคนนี้ดังนั้นหรือ
ไปหาเขา
เป็นดังนั้นแน่ทูลกระหม่อม ทุกๆคนในโลกเมื่อมีชีวิตอยู่นานเข้าแล้ว
ปวดเนาะหลวงพี่เอ้ยมันก็โรคขาสัตว์ดีๆนี่ล่ะ
จักต้องเป็นเหมือนบุคคลคนนี้
เขาจับเอ็กซเรย์เขาจับ
มันเป็นสิ่งที่ป้องกันหลีกหนีเสียไม่ได้
เลือดเขาจับ เขา
นี่คือความชรา
แล้วเจ้าไป
เจ้าชายสิทธัตถะ
เขาให้ยามาหยอดว่าสั่นเจ้าบอกเขาว่า
รับสั่งให้นายฉันนะขับรถกลับวังในทันที
นั่นไหม เขาให้มาไหม
พระองค์ไม่มีแก่ใจที่จะประพาสนครอีกต่อไปในวันนั้น พระองค์หมดความสามารถที่จะรู้สึกบันเทิงเริงรื่น ในการได้เห็นภาพแห่งความหัวเราะร่าเริงบันเทิงอันมากมายของประชาชน
ถ้าอยากมาโลกเจ้าก็ต้องไปติดต่อหมอบ้านกวดก่อน
ในท่ามกลางสิ่งที่ตกแต่งไว้อย่างงดงามทั่วๆเมือง
มันบ่มีแผนก
ทรงประสงค์แต่จะอยู่เดี่ยวลำพังแต่พระองค์เดียว
หมอเดียวรักษาทุกโรค
เพื่อคิดตีปัญหาอันเนื่องกับสิ่งที่น่าหวาดเสียวที่พระองค์ได้ทรงประสบเป็นครั้งแรกนี้
นั่น
บัดนี้พระองค์ผู้ซึ่งเป็นเจ้าชายและเป็นทายาทแห่งราชบัลลังก์
แหละ
พร้อมทั้งทุกๆคนที่พระองค์ทรงรักใคร่นั้น ในวันหนึ่งจักต้องหมดกำลัง จักสูญสิ้นความร่าเริงแห่งชีวิตโดยประการทั้งปวง
หมอใหม่ๆทั้งนั้นเลย
เพราะจักต้องเข้าถึงความชรา
หมอว่าอันนี้มันย้ายมาเอาตำแหน่งเดี๋ยวมันก็ย้ายออกเดี๋ยวมันก็ย้ายกลับไป
และทั้งไม่มีทางที่จะปลดเปลื้องป้องกันได้ ไม่มียกเว้น
นั่นแหละ
ว่าจะเป็นใครผู้ใดมาแต่ไหน ไม่ว่าคนมั่งมีหรือคนยากจน
วันนี้ก็ย้ายออก
ไม่ว่าคนเรืองอำนาจหรือคนไร้วาสนา ล้วนแต่จะต้องเป็นอย่างเดียวกัน เมื่อพระองค์เสด็จกลับถึงพระราชวังแล้ว แม้ว่าคนปรนนิบัติจะได้จัดสรรหาอาหารเครื่องต้นอย่างดีมาถวาย พระองค์ก็ไม่อาจจะเสวย
อันนี้อยู่ในห้อง
เพราะความคิดต่างๆได้กลุ่มรุมอยู่ในพระทัยอย่างไม่รู้สาง
บ้านกวดกระเถาเลย
ว่าวันหนึ่งจะต้องเข้าถึงความชรา
สัน
แม้เมื่ออาหารเหล่านั้น
หมอใหญ่คือกันหมอประสานกับหมอใหญ่
ได้ถูกนำกลับไปแล้ว และมีสตรีนักฟ้อนนักขับจะได้เข้ามาถวายความบันเทิงแก่พระองค์
คอยหมอบุญคงนี่บ่ถือเลยจนเราค่อยหมอบ้าน
ด้วยการฟ้อนและขับกล่อมก็ตาม
หมอบุญคงแต่เมื่อปีนี้
พระองค์ก็ไม่สามารถที่จะทอดพระเนตรเห็นหรือได้ยินเสียงเพลงแห่งการขับร้องเหล่านั้น เพราะความคิด
บ่อยากง่วงบ่อยากนอนบ่อยาก
ได้กลุ่มรุมอยู่ในพระหฤทัยตลอดเวลาว่าในวันหนึ่ง พวกหญิงทั้งหมดนี้ก็จะต้องเข้าถึงความชรา
ต้องง่ายแล้วเพราะว่าหลวงพี่ต้องร่างกายหลวงพี่แล้วเจ็บป่วย
ทุกๆคนจะต้องเป็นดังนั้นไม่มีทางยกเว้น
ง่ายสิ
แม้แต่คนที่สวยที่สุดและร้องเพลงไพเราะที่สุด
บ่มีหมู่เด้ปีนี้ปีกาย
ต่อมาอีกเล็กน้อย พระองค์รับสั่งให้คนเหล่านั้นกลับออกไป แล้วทรงเอนกายลงพักผ่อน
เอาแน่อยู่
แต่ก็ไม่สามารถจะทรงหลับลงได้ ทรงตื่นพระเนตรแจ๋วอยู่ตลอดราตรี ทรงครุ่นคิดแต่เรื่องที่พระองค์และพระชายาอันเป็นที่รักยิ่งของพระองค์จะต้องเป็นไปในอนาคตว่า
อาหารมันบ่ถูกปาก
วันหนึ่งจะเข้าถึงความชราด้วยกันทั้งคู่
อาหารเผ็ด
จักมีผมหงอกขาวเต็มศีรษะ จักมีหน้าเหี่ยวย่น หน้าขยะแขยง จักไร้ฟันในปาก และจักหน้าสะอิดสะเอียน เหมือนบุคคลที่พระองค์ได้ทรงเห็นมาในตอนกลางวันวันนี้
อาหารประจำ
แล้วทั้งสองคนก็จักไม่สามารถทำความบันเทิงเริงรื่นอะไรๆให้แก่กันและกันได้อีกสืบไป เมื่อทรงคิดมาถึงตอนนี้ พระองค์เริ่มทรงฉงนพระทัยว่าจะไม่มีใครสักคนหนึ่ง ในบรรดาคนจำนวนมากมายในโลกนี้ ได้เคยตั้งใจค้นให้พบวิธีที่จะหนีออกไปเสียให้พ้นจากสิ่งอันร้ายกาจกล่าวคือความชรานี้บ้างเลยเจียวหรือ ยิ่งไปกว่านั้น พระองค์เริ่มทรงสงสัยว่า หากพระองค์จะทรงพยายามแล้วพยายามอีกให้เต็มความสามารถ หยุดการกระทำอย่างอื่นเสียทั้งสิ้น ใช้ความคิดและกำลังทั้งหมด คิดและกระทำแต่สิ่งสิ่งเดียวนี้แล้ว จักไม่สามารถพบวิธีที่จะก่อให้เกิดคุณประโยชน์แก่พระองค์เอง แก่พระนางยโสธรา แก่พระบิดา และแก่คนทุกคนในโลกบ้างเลยเจียวหรือ ได้มีผู้กราบทูลให้พระราชาทรงทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในท้องถนนนั้นทุกประการ และพระองค์ทรงเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง แม้พระราชาก็ไม่สามารถบรรทมหลับได้ตลอดราตรีนั้น ได้ทรงเริ่มคิดหาวิธีอื่นๆ ในการที่จะโน้มน้าวพระหฤทัยของเจ้าชายมาเสียจากความคิดชนิดที่ถ้าไม่หยุดคิดแล้วจะต้องทำให้เจ้าชายสละโลกออกผนวชเป็นฤาษีหรือนักบวชผู้เร่ร่อนโดยไม่ต้องสงสัย พระราชาได้ทรงแสวงหาสิ่งเพลิดเพลินสนุกสนานอย่างอื่น มาบำรุงบำเรอแก่พระโอรสของพระองค์อีกมากอย่าง แต่ทุกๆอย่างก็ไร้ผลดังที่เคยเป็นมา เจ้าชายหนุ่มไม่ทรงแยแสใยดีในสิ่งเหล่านั้น กลับทรงวิงวอนพระบิดา ขอให้ทรงอนุญาตให้พระองค์เสด็จประพาสนครอีกครั้งหนึ่งตามลำพัง โดยไม่ต้องให้มีใครทราบ เพื่อพระองค์จะได้ทรงเห็นสิ่งต่างๆ ดังเช่นที่เป็นอยู่ทุกๆวัน อย่างที่ใครเขาเห็นกันอยู่ตามปกติ ทีแรก พระราชาไม่ทรงปรารถนาที่จะประทานพระอนุญาต เพราะพระองค์ทรงหวั่นกลัวยิ่งขึ้น ว่าเจ้าชายสิทธัตถะออกไปอีกคราวนี้ ได้เห็นความเป็นอยู่ตามปกติของผู้คน ซึ่งไม่มีโอกาสกำเนิดเป็นลูกเศรษฐีลูกกษัตริย์ ต้องทำมาหากิน อย่างที่เหงื่อไหลตกลงมาจากคิ้วตลอดเวลาเข้าแล้ว คำทำนายของพระฤาษีผู้สูงอายุนั้นจะต้องเป็นความจริงขึ้นโดยแน่นอน เจ้าชายสิทธัตถะก็จะไม่มีโอกาสครองราชบัลลังก์สืบแทนพระองค์สืบไป แต่อย่างไรก็ตาม พระองค์ทรงทราบดีอีกว่า พระโอรสของพระองค์จักไม่ทรงมีความสุขได้เลย หากว่าไม่ได้ออกไปทอดพระเนตรเห็นสิ่งต่างๆ ที่ทรงพระประสงค์ ด้วยความรักและสงสารแห่งน้ำพระทัยของพระราชาผู้เป็นบิดาอันมีต่อบุตร แม้จะเกิดผลขึ้นเป็นประการใดก็ตามที พระองค์ทั้งๆที่ไม่ปรารถนาก็จำต้องทรงอนุญาตให้เจ้าชายเสด็จประพาสนครได้ตามประสงค์ ดังนั้นเจ้าชายสิทธัตถะจึงได้มีโอกาสเสด็จออกจากกำแพง ซึ่งเขามุ่งหมายจะกีดกันมิให้พระองค์ทรงประสบสิ่งอันไม่พึงปรารถนานั้นได้อีกครั้งหนึ่ง ในครั้งนี้พระองค์ได้เสด็จดำเนินด้วยพระบาทแทนการเสด็จด้วยราชรถ ทรงแต่งพระองค์ด้วยเครื่องแต่งกายอย่างคนหนุ่มที่มีเชื้อสกุลดีและไม่มีใครตามเสด็จ
บ่เห็นมาจักเทื่อ
นอกจากนายชนะซึ่งก็ได้แต่งกายให้ผิดแปลกไปจากที่เคยแต่งเพื่อคนอื่นจักไม่ทราบได้ว่านายชนะนั่นคือใคร
มีรถมา ไปเที่ยว ไปส่งนักเรียนเนี่ยว่า บอกแต่เมื่อ
และเป็นทางให้ไม่รู้จักพระองค์ต่อไปอีกด้วย
วันพระเมื่อนั้น เห็นบ่
ครั้งนี้ไม่มีกลุ่มชนที่ชุมนุมกันอยู่เพื่อคอยเฝ้าถวายพระพร
สวนก็ตก
ไม่มีการประดับที่งามระย้าไปด้วยพวงดอกไม้
รถ ยายเต่าพวกนี้ก็ตกรถหมด
ไม่มีธงทิวหลายสีทอพระเนตรเจ้าชายดังในการครั้งก่อน
ลูก
แต่เป็นเพียงภาพแห่งสิ่งต่างๆที่ปรากฏอยู่ตามธรรมดาแห่งนครอันเต็มไปด้วยพลเมืองซึ่งสาละวนอยู่กับกิจการงานนานาชนิด
สาวไปกรุงเทพ ลูกเขย ฮะ ที่สอง
อันเกี่ยวกับอาชีพเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหาร ตามทางที่ผ่าน